เวลาแช่ตู้เย็นไปสักพักเขาจะค่อยๆคลายคลายความชื้นออกมานะครับก็จะคายเลือดออกมาตรงนั้นนะครับจะทำให้การเน่าเสียมันเกิดขึ้นจากตรงนั้นจริงๆตู้เย็นอ่ะความเย็นมันอยู่ที่ศูนย์ถึงสี่องศานะครับแล้วอาหารที่เก็บในอุณหภูมิที่ดีนะครับคืออุณหภูมิที่ศูนย์องศาการผ่าหลังทำให้กุ้งสุกง่ายขึ้นแล้วก็มีเอ่อ texture สัมผัสที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็กุ้งจะดูตัวใหญ่มากขึ้นเองนั่นเอง
อยากจะบอกว่าช่องต่อเพนกวินเรากำลังจะมีรายการที่เกี่ยวกับอาหารแล้วนะครับ ซึ่งสำหรับใครที่ชอบดูรายการพวกทำอาหารในคลิป YouTube ทั้งหลายเนี่ยก็จะเห็นว่ามันก็จะมีเชฟมากมายเต็มไปหมดมาสอนทำอาหาร ซึ่งถ้าผมเป็นอีกหนึ่งคนที่จะมาสอนทำอาหารเนี่ยคงไม่มีใครมาดูผมหรอก เพราะว่าช่องเราพูดถึงแต่ธุรกิจมาตลอด และแน่นอนถ้าเราจะต้องมาทำคลิปที่เกี่ยวกับอาหาร ผมก็จะไม่ได้มาสอนทำอาหารเลย แต่เราจะมาสอนเทคนิคการจัดการครัว ในวิธีที่เจ้าของร้านอาหารบางคน ผมเชื่อว่ายังไม่รู้เลยแหละ แต่มันจำเป็นสำหรับธุรกิจจริง ๆ และเราได้เชฟที่เป็นเชฟชื่อดัง และเป็นเจ้าของร้านอาหารหลายสาขาด้วยนะ เขาจะมาสอนว่าเราจะมีเทคนิคการทำครัวยังไงในรายการที่ชื่อว่าเรื่องส่วนครัวนั่นก็คือเชฟบัสจากรายการ Top Chef Thailand และเจ้าของร้านอาหารที่ชื่อว่าเน้นเนื้อแล้วก็ Eight Dining เชฟเขาจะเอาเทคนิคการจัดการครัวต่างๆ ที่เขาไปใช้ในร้านตัวเขาเองนี่แหละครับ มาแชร์กับทุกคนกัน ฉะนั้นอยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจและติดตามคอนเทนต์จากเชฟบัสในรายการเรื่องส่วนครัวด้วย ส่วน อี พี แรกในวันนี้เราจะพูดถึงวัตถุดิบที่น่าจะมีมูลค่าสูงสุดในร้านอาหารแล้ว คือวัตถุดิบประเภทเนื้อ วันนี้เชฟบัสจะมาสอนเทคนิคการเก็บรักษาเนื้อ ว่าจะทำยังไงให้สามารถอยู่กับเราได้นาน และแบ่งเป็นพอชั่นถึงเวลาเราสามารถเอามาใช้ได้เลย รับรองเป็นประโยชน์กับทุกคนแน่นอน
สวัสดีครับเชฟบัส Top Chef นะครับวันนี้นะครับเราอยู่ในรายการเรื่องส่วนครัวนะครับเราจะมาแชร์แบ่งปันในการจัดเก็บวัตถุดิบเนื้อสัตว์กันครับว่าวิธีการจัดเก็บที่ดีเนี่ยจะต้องเป็นยังไงครับในการจัดเก็บเนื้อสัตว์ที่ถูกวิธีนะครับถ้าเกิดเป็นการจัดเก็บที่ถูกวิธีเนี่ยเนื้อสัตว์ที่เราซื้อมาหรือที่เราจะไว้ใช้ขายในการทำอาหารต่อๆไปเนี่ยจะทำให้การสูญเสียการเน่าเสียแล้วก็คงคุณภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นความจุยซี่ความฉ่ำอะไรเนี่ยครับจะยังอยู่ได้ดีเหมือนเดิมนะครับก็อันนี้จะเป็นแชร์ทริคเล็กๆน้อยๆนะครับที่บัตรเอามาฝากกันครับในวันนี้นะครับเราก็จะมีลองจัดเก็บเนื้อสัตว์หลายๆรูปแบบนะครับทั้งไม่ว่าจะเป็นหมูสับนะครับแล้วก็จะมีเป็นซีฟู้ดนะครับมีทั้งปลาหมึกมีทั้งกุ้งนะครับแล้วก็มีเนื้อหมูที่เป็นชิ้นใหญ่ๆเนี่ยวันนี้เรามีสันนอกนะครับแล้วก็จะมีเนื้อไก่ด้วยครับลองจัดเก็บแบบหลายวิธีกันดูครับในจากประสบการณ์ที่บัตได้เจอมานะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่ทางบ้านที่ทำกับข้าวทานเองที่บ้านนะครับหรือว่าจะเป็นร้านอาหารผู้ประกอบการนะครับที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับด้านอาหารนะครับมันก็จะมีปัญหาในการจัดเก็บวัตถุดิบจัดเก็บเนื้อสัตว์เนี่ยครับที่ต่างกันนะครับอย่างสมมติคนทางบ้านเนาะเวลาเราซื้อเนื้อสัตว์มาเป็นกิโลอย่างเงี้ยเราอาจจะไม่ได้แบ่งเป็นพอชั่นเล็กๆที่เอาไว้ทำกับข้าวทีละแบบทีละมื้ออะไรเงี้ยอาจจะซื้อมาหนึ่งโลใช้เท่าไหร่ใช้เสร็จปั๊บแล้วก็เก็บที่เหลือทั้งหมดเลยแล้วถึงเวลาจะใช้อีกก็เอาทั้งทั้งหมดออกมาใช้อีกอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็จะเกิดปัญหาการ defrost หลายรอบหรือการเน่าเสียหรือการที่มันจัดเก็บไม่ถูกต้องวันนี้เราก็จะมาแชร์กันนะครับส่วนผู้ประกอบการที่ทำร้านอาหารนะครับก็จะมีการแพ็คเป็น portion มีการชั่งน้ำหนักที่ได้มาตรฐานนะครับการคุม cost การอะไรนะครับเราก็จะต้องเริ่มจากการที่เราต้องเตรียมวัตถุดิบพวกนี้ในการจัดเก็บให้ดีนะครับแล้วก็ได้อายุที่ยาวนานมากขึ้นครับ ครับสำหรับอุปกรณ์ในวันนี้นะครับที่เราจะใช้กันนะครับก็มีนี่นะครับเป็นมีดที่เป็นเชฟก็ขาดไม่ได้นะครับในการหั่นของนะครับวัตถุดิบแล้วก็มีกล่อง Tupperware นะครับที่จะช่วยให้ เก็บรักษาอายุเนื้อสัตว์ของเราให้นานมากขึ้นนะครับแล้วก็จะมีถุงสำหรับแพ็คของนะครับแล้วก็จะมีถุงร้อนถุงเย็นได้หมดครับจากนั้นก็จะมีนี่ครับเป็นฟิล์ม wrap พลาสติกอาหารนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับอันนี้ก็คือเป็น อันนี้นะครับก็คือเป็นทิชชู่กระดาษทิชชู่นะครับที่เป็นเอาเลือกแบบหนาหน่อยนะครับเพื่อจะได้ซับน้ำเนื้อสัตว์ได้ดีมากขึ้นครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับร้านอาหารนะครับขาดไม่ได้นะครับคือตาชั่งครับผมเพื่อเราจะได้คุม cost ให้อยู่ใน ปริมาณที่เราต้องการนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับอย่างแรกนะครับเอ่อเป็นหมูสับนะครับหมูสับนี้ถ้าเป็นบางบ้านทั่วไปนะครับเขาซื้อมาครึ่งกิโลหนึ่งกิโลใส่ถุงมาเขาใช้ไปเท่าไหร่เขาก็จับ freeze ทั้งถุงเลยส่วนที่เหลือที่เข้าไปในบ้านนะครับแต่ว่าถ้าเป็นวิธีที่ง่ายกว่านั้นนะครับหรือเป็นวิธีของร้านอาหารนะครับเราก็จะมีการแพ็คเป็น portion นะครับอย่าง ร้านอาหารนะครับถ้าเป็นอาหารจานเดียวนะครับที่เป็นร้านอาหารจานเดียวก็หมูสับก็จะอยู่ประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย กรัมนะครับเราก็จะมีการชั่ง ทุกแพ็คนะครับให้มีปริมาณที่เท่ากันนะครับ หนึ่งร้อยกรัมก็ประมาณนี้นะครับเสร็จแล้ววิธีแพ็คนะครับเราจะทำอย่างนี้นะครับ เราก็พับครึ่งถุงเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะทำให้หมูแบนๆนะครับ ในการที่ เราทำให้หมูแบนๆอย่างนี้นะครับเวลาเราแช่หมูในช่อง freeze เนี่ยครับหมูมันก็จะออกมาเป็น freeze แข็งๆเป็นแผ่นบางๆอย่างนี้นะครับแล้วเวลาเราจะใช้งานนะครับมันง่ายมากเลยคืออันเนี้ยมันบางมากเราไม่จำเป็นต้องเข้าไมโครเวฟหรืออะไรเลยเราแค่เปิดน้ำแช่อย่างนี้ครับวางวางถุงเนี้ยลงไปในน้ำครับ แล้วเนื้อสัตว์ก็จะละลายแบบไม่ถึงห้านาทีก็ละลายแล้วก็สามารถทำกับข้าวได้เลยครับ นี่ครับพอเราแพ็คเป็น portion เสร็จนะครับเราก็จะมี Tupperware นะครับเอาไว้จัดเก็บเพราะว่า ถ้าเกิดเราแช่อย่างเงี้ยในช่อง freeze เนี่ยเวลามันแข็งแล้วมันจะลื่นมันจะหล่นตู้เย็นมันจะรกมากเลยเราก็แค่เอาอันนี้ครับใส่ไว้อย่างนี้เป็นแพ็ค เราก็ปิดฝา นำไปแช่ช่อง freeze ได้เลยครับถึงเวลาเราจะใช้เราก็เปิดมา ปั๊บเราก็หยิบมาแค่หนึ่งแพ็คที่มันแข็งแล้วนะครับแล้วก็ไปแช่น้ำละลายหลังจากนั้นเราสามารถทำกับข้าวต่อได้เลยครับผม เมื่อกี้หมูบดผ่านไปแล้วนะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวหมูที่เราซื้อมาเป็นก้อนนะครับหมูสันนอกนะครับ จริงๆหมูตัวนี้เก็บได้สามแบบเลยแบบแรกเราสมมุติว่าเราจะหั่นเป็นชิ้นสเต็กนะครับจะเก็บยังไงนะครับแล้วก็แบบที่สองเป็นหมูซอยที่ไว้เอาไปผัดทำยังไงนะครับแล้วก็ส่วนที่สามเก็บหมูแบบนี้ทั้งก้อนนะครับว่าทำยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ ครับถ้าหมูสเต็กนะครับเราก็จะมีการตัดเป็นชิ้นนะครับ ความหนาหรือน้ำหนักตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ ก็มีการทำอย่างนี้นะครับหั่นเป็นชิ้นสเต็กนะครับเราก็ สามารถ เก็บแบบนี้ได้เลย เราก็เอากระดาษทิชชู่นะครับ รองที่ก้นทัพเพอร์แวร์ก่อนนะครับ แล้วเราก็สามารถวางหมูลงไปบนกระดาษได้เลยลองสักสองชั้น ครับ
ทำไมต้องลองทิชชู่
ครับ เนื้อสัตว์ที่เราต้องรองทิชชู่นะครับเพราะว่าตัวเนื้อสัตว์เองเนี่ยจะมีเขาเรียกว่า ในตัวเนื้อสัตว์นะครับจะมีเลือดนะครับซึ่งเลือดเนี่ยมันคือความจุยซี่หรือว่าอีกอย่างหนึ่งนะครับในในเลือดของเนื้อสัตว์เนี่ยหรือเป็นความชื้นเนี่ยถ้าเราไม่ได้รองทิชชู่เนี่ยวางลงไปในกล่องเวลาแช่ตู้เย็นไปสักพักเขาจะค่อยๆคลายคลายความชื้นออกมานะครับก็จะคายเลือดออกมาแล้วเลือดที่สัมผัสกับเนื้อสัตว์เนี่ยครับตรงนั้นนะครับจะทำให้การเน่าเสียมันเกิดขึ้นจากตรงนั้นเราจะสังเกตได้เวลาเราแช่ตู้เย็นแล้วเนี่ยหมูจะเป็นเมือกเมือกเลือดเลือดเนี่ยมันเกิดจากตรงนั้นไอหมูที่เป็นสีเขียวที่มีกลิ่นก็เกิดจากเลือดทางนั้นนะครับครับมาถึงวิธีการเก็บแบบที่สองครับอันนี้เราจะ หั่นเนื้อสัตว์นะครับ ให้เป็นชิ้นๆนะครับสำหรับไว้ไปผัดต่อนะครับ เราก็จะมีการ สไลด์เป็นชิ้นๆไว้เลยนะครับ นี่นะครับหลังจากเราหั่นเนื้อสัตว์เป็นชิ้นๆนะครับเราก็ทำเหมือนตอนหมูสับเลยครับ ก็ นำหมูมาที่ซอยแล้วนะครับใส่เข้าไปเลยครับ ถ้าเป็นร้านอาหารเราก็หั่นเยอะๆเราก็ชั่ง เพื่อคุมคอร์สเหมือนเดิมนะครับนี่ก็อยู่ที่ร้อยกรัมเหมือนกันนะครับ ก็แพ็ค พับครึ่งครับแล้วก็ทำให้แบนๆลงไป นี่นะครับมันก็จะเป็น วิธีเดียวกับหมูสับเลยแต่ว่าอันนี้จะเป็นหมูชิ้นนะครับไว้สามารถทำกับข้าวในเวลาถัดๆไปได้ครับต่อมานะครับวิธีการจัดเก็บแบบสุดท้ายนะครับก็คือเก็บหมูทั้งชิ้นนะครับว่าเราจะเก็บยังไงให้หมูอายุได้ยาวนานมากที่สุดนะครับวิธีการทำนะครับคล้ายๆวิธีแรกเลยครับที่เราทำหมูสเต็กนะครับในการเอากระดาษทิชชู่มารองข้างล่างนะครับแต่วิธีนี้จะแตกต่างกันนิดนึงครับเราจะใช้ทิชชู่ห่อหมูทั้งก้อนเลยครับ เราสามารถห่อให้หนาๆได้เลยนะครับห่อเลือดซับเลือดทั้งก้อนเลยครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ใช้ พลาสติกสำหรับแรปอาหารนะครับ นี่นะครับวิธีที่สามก็คือเราก็จัดเก็บเนื้อสัตว์แบบยกก้อนนะครับเราก็จะห่อกระดาษทิชชู่แล้วก็พลาสติกแรปแรปไว้อย่างนี้ครับเราอาจจะมีปากกาเมจิกนะครับหรือเอ่อติดสติกเกอร์ไว้ว่าอันนี้เป็นหมูสันนอกนะครับวันที่ที่เราจัดเก็บว่าวันที่เท่าไหร่นะครับแล้วเราก็แช่ตู้เย็นไว้แบบนี้นะครับวิธีนี้นะครับเก็บได้ทั้งเนื้อวัวนะครับแล้วก็เนื้อหมูนะครับใช้ได้เหมือนกันครับผมต่อมานะครับจะเป็นวัตถุดิบที่เป็นตัวเนื้อไก่นะครับ วันนี้เราก็จะมีเนื้ออกไก่นะครับที่เป็นสองชิ้นมาอย่างนี้นะครับ เราก็จะมีการจัดเก็บเหมือนเดิมเลยครับทำเหมือนหมูเลยครับหนึ่งส่วนนะครับเราจะจัดเก็บอกไก่ทั้งชิ้นนะครับด้วยการรองกระดาษนะครับแล้วก็ใส่ทัพเพอร์แวร์นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับเราก็จะสไลด์เป็นชิ้นแล้วก็แพ็คใส่ถุงพลาสติกแล้วก็เข้าทัพเพอร์แวร์เหมือนกันครับผม ต่อไปนะครับเราจะมาทำวิธีการจัดเก็บซีฟู้ดให้ดูกันครับนี่ครับเริ่มจากวิธีการจัดเก็บกุ้งก่อนนะครับสำหรับกุ้งนะครับสามารถเก็บได้สองแบบนะครับก็คือวิธีแรกนะครับเราจะเก็บกุ้งแบบทั้งตัวอย่างนี้เลยครับเราก็จะใส่กล่องทัพเพอร์แวร์ใส่น้ำแข็งแช่ตู้เย็นนะครับส่วนแบบที่สองนะครับเราจะเป็นการแกะแบบพร้อมใช้งานนะครับก็คือแกะกุ้งผ่าหลังล้างให้สะอาดนะครับแล้วก็เป็นการแพ็คแล้วก็เก็บไว้สำหรับใช้งานครับผมมาเริ่มจากวิธีการเก็บแบบแรกนะครับ นี่นะครับเราก็จะใส่กุ้งลงในทัพเพอร์แวร์เลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับเราก็ใช้น้ำแข็งนะครับ ใส่เข้าไปด้วยนะครับ อันนี้นะครับวิธีที่เราใส่น้ำแข็งลงไปนะครับเพราะว่าจริงๆตู้เย็นอ่ะความเย็นมันอยู่ที่ศูนย์ถึงสี่องศานะครับแล้วอาหารที่เก็บในอุณหภูมิที่ดีนะครับคืออุณหภูมิที่ศูนย์องศาแล้วตู้เย็นส่วนใหญ่จะไม่ค่อยถึงศูนย์องศานะครับน้ำแข็งเนี่ยจะช่วยให้ความเย็นมากขึ้นจะมีความเย็นอยู่ที่ศูนย์องศานะครับทำให้เรายืดอายุของเนื้อสัตว์นะครับได้นานมากขึ้นนะครับ เราก็สามารถเก็บทั้งน้ำแข็งเนี่ยใส่ตู้เย็นได้เลยครับพอถึงอีกวันหนึ่งน้ำแข็งละลายหมดเราก็สามารถ ถ่ายน้ำแข็งน้ำออกแล้วก็เติมน้ำแข็งใหม่เข้าไปได้นะครับวิธีการเก็บแบบที่สองนะครับเราก็จะแกะกุ้งนะครับผ่าหลังแล้วก็ล้างให้สะอาดก่อนนะครับ ทำไมถึงต้องผ่าหลังกุ้งใช่ไหมครับก็คือว่ากุ้งเนี่ยครับ มันจะมีเส้นดำที่ที่เป็นสิ่งสกปรกของกุ้งอยู่นะครับเราก็จะเอาเส้นดำนี้ออกนะครับแล้วก็การผ่าหลังทำให้กุ้งสุกง่ายขึ้นแล้วก็มีเอ่อ texture สัมผัสที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็กุ้งจะดูตัวใหญ่มากขึ้นเองนั่นเองแกะเสร็จแล้วนะครับเราก็ไปล้างให้สะอาดนะครับจากนั้นนะครับเราก็แพ็คใส่ถุง ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดเป็นร้านอาหารนะครับเราจะมีการแบ่ง portion ที่นับจำนวนกุ้งไว้นะครับเราก็สามารถแพ็คเป็น portion ได้เลยครับว่าหนึ่งที่เราจะให้สี่ตัวห้าตัวหรือหกตัวนะครับเราก็สามารถใช้วิธีนี้ได้เช่นกันครับผม ต่อไปนะครับจะเป็นวิธีการเก็บปลาหมึกนะครับวิธีการเก็บปลาหมึกนะครับก็มีวิธีสองรูปแบบนะครับเหมือนกับกุ้งเลยครับวิธีการทำเหมือนกันเด๊ะเลยครับก็คือการใส่ Tupperware แล้วก็ใส่น้ำแข็งอัดเข้าไปอันนี้การเก็บแบบเป็นตัวนะครับแล้วก็การเก็บแบบ portion นะครับก็คือ ล้างให้สะอาดนะครับแล้วก็หั่นเป็นแว่นๆนะครับหรือว่าจะเป็นการหั่นแบบบั้งก็ได้นะครับอยู่ที่ว่าร้านไหนใช้วิธีแบบไหนนะครับเราก็สามารถแพ็คใส่ถุงพลาสติกแล้วก็เก็บแบบนั้นได้เลยครับผมและนี่นะครับก็คือวิธีการจัดเก็บเนื้อสัตว์นะครับที่บัสทำให้ดูในวันนี้นะครับเดี๋ยวบัสจะมาสรุปสั้นๆง่ายๆนะครับว่าวิธีแบบไหนนะครับจะเก็บเนื้อสัตว์ได้กี่วันกันครับเริ่มจากอันนี้นะครับหมูบดนะครับที่เราแพ็คแบบนี้นะครับจริงๆหมูบดแพ็คแบบนี้เราสามารถแช่ freeze ไว้ได้เลยนะครับเพราะว่ามัน defrost ได้เร็วมากนะครับการแช่ freeze เนี่ยสามารถเก็บเนื้อสัตว์หมูบดเนี่ยได้นานถึงหกเดือนเลยครับแต่ถ้าเราแช่เย็นที่เก็บไว้ใช้นะครับหมูบดตัวนี้สามารถอยู่ได้ถึง สามถึงห้า วันเลยครับต่อมานะครับเป็นหมูชิ้นแบบสเต็กนะครับแบบสเต็กแบบนี้นะครับที่เรารองกระดาษทิชชู่นะครับสามารถเก็บได้ในตู้ chill นะครับได้นานถึง สามถึงห้า วันนะครับโดยการที่เราต้องเปลี่ยนกระดาษทิชชู่ใหม่ทุกวันครับผม ส่วนหมูที่เป็นชิ้นที่เราแพ็คอย่างนี้นะครับเราก็สามารถเก็บได้สองรูปแบบเหมือนกันนะครับก็คือเก็บแช่ชิลนะครับอยู่ได้ สามถึงห้า วันแล้วก็เก็บแบบตู้ freeze นะครับสามารถอยู่ได้ถึงหกเดือนกันเลยครับส่วนหมูแบบสุดท้ายนะครับที่ wrap เป็นก้อนอย่างนี้ครับเราสามารถสามารถเก็บหมูแบบนี้หรือเนื้อสัตว์ต่างๆแบบนี้นะครับอยู่ได้ถึง ห้าถึงเจ็ด วันนะครับแต่ว่าเราต้องมีการเปลี่ยนทิชชู่ในทุกหนึ่งวันถึงสองวันนะครับขึ้นอยู่กับกระดาษทิชชู่ว่ามีความเปียกความชื้นมากน้อยแค่ไหนครับผมส่วนของซีฟู้ดนะครับถ้าเราจัดเก็บแบบ portion อย่างนี้นะครับเราสามารถแช่ freeze นะครับก็อยู่ได้หกเดือนเลยครับแต่ถ้าเกิดเราแช่ตู้เย็นนะครับจริงๆวิธีนี้ถ้าจะแช่ตู้เย็นเราอาจจะต้องมีน้ำแข็งในการช่วยเหมือนกับวิธีการเก็บเป็นตัวนะครับแต่ว่าต้องระวังไม่ให้น้ำละลายเข้าไปโดนกุ้งโดยตรงนะครับเพราะว่าถ้ากุ้งที่แกะแล้วโดนน้ำเนี่ยกุ้งอาจจะมีการโดนน้ำแข็งกัดได้นะครับอาจจะไม่ดีเท่าที่ควรนะครับแนะนำว่าถ้าแบบนี้แช่ freeze เลยนะครับหรือว่าถ้าเก็บแบบนี้ในตู้ชิลเก็บแค่หนึ่งวันข้ามคืนก็เพียงพอแล้วครับในส่วนของการเก็บแบบอัดน้ำแข็งนะครับเราสามารถเก็บอัดน้ำแข็งเนี้ยแช่ตู้เย็นนะครับแบบนี้นะครับจะทำให้อายุซีฟู้ดนะครับทั้งกุ้งและปลาหมึกนะครับอยู่ได้นานถึง สามถึงห้า วันเลยนะครับแต่ว่าเราต้องมีการเปลี่ยนน้ำแข็งใหม่ทุกวันนะครับเติมน้ำแข็งให้เขาเย็นสดเสมอนะครับผมสำหรับในวันนี้นะครับบายก็นำตัวอย่างเนื้อสัตว์มาให้ชมมีทั้งเนื้อหมูเนื้อไก่ซีฟู้ดนะครับจริงๆแล้วนะครับเนื้อสัตว์อีกหลายๆชนิดนะครับก็สามารถเก็บด้วยวิธีแบบนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ
คนที่ทำร้านอาหารทุกคนพบปัญหาเรื่องการตลาดเหล่านี้หรือเปล่า ทำ Facebook ไปทำไม reach น้อย Facebook ปิดกั้นการมองเห็นหรือเปล่า ถ่ายรูป ไอ จี ลงไปก็ไม่เห็นมีคนกดไลค์เราสักที จะเริ่มต้นร้านอาหารเราใน TikTok แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไง คุณสามารถหาคำตอบได้ใน Restaurant Business Academy สถาบันพัฒนาผู้ประกอบการร้านอาหาร
สำหรับคลิปต่อไปนะครับว่าจะพาไปดูวิธีการเก็บผักนะครับ ใครที่อยากชมวิธีการเก็บผักนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Torpenguin ไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ